คนเตรียมวัวดลงวยหรือไงบ้านาน่ะบ้านบ้านเจ้าอยู่นะ่ะมันมีจักหลังคาบ้านทางทานนี่เตี้ยนี่แต่เขาข่าวมาเขาบอกตอนนั้นก็นอกว่าเกาซีเป็นงาแต่ออกใหญ่เนี่ยสลายหลังค่ะจะกีินะ<ด>ก็เกาซีไหมแล้วผัดใหญ่ออกมาเนาะ<ด>บ้านเราเนะี่ยอยู่ลึกลับโวอร์เป็นยัง้ยเข้าไปนี่จนท้องใสจนลงท่างให้เข้าไอ้ท่งนี้แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่มันสิมีอันขัวจม แต่ว่าผ่านครัวจมในชี้เชียเงินสามสิบพันเนาะสามสิบพันเนี่ไปมือนะสาพันเนี่ยสามสิบพันพี่น้องไปก็สามสิบมากก็สามสิบหกสิบพ่มือหนึ่งหกสิบเถี่ยวละส <30 S 2> ามสิบธนาไรวะน้ำแร่นั่นเศ้าโอ้ที่เพิ่นเอานี่คือ,อยังครัวตัวนั่นนะเพิ่นเก็บเงินประมูลกันสิบบอ่บอเมนบอ่บอ สบายดีสบายดีพี่น้อง fc เบิ้ลสุขุสุขพนเนาะสุมองสุบอนแล้วพี่น้องเด้อพ่อก,กันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวผลมาบ้านเฮาเนาะพ่อก,กันมาเนี่ยก็ยังอยู่นี่คือเก่าพี่น้องเอ้อเป็นจังใดดเนาะทำประตูค้ำโเห็นแล่าลายมือได้พี่น้องเอ้บ่าบูว่าทางเล่านี่ว่าจังไดเนาะเพื่อนเพื่อนเรื่องซานแหละพี่น้องเอ้ได้เงินทลายเลยเด้ทอทงประตูนี่เก็บกำกำลังรวบรวมเงินอยู่ อาสบุญบุพเพแล้วสองสามเมือแล้วอย่างไรเราก็ไ,ไปหาหรือว่าเราหาวิธีได้บุสบุญก็ยังแล้วจไปหาเจ้าขายดินขายดอนแล้วบ่อจังไดเนาะเรื่องเฮือนเรื่องซ่งานก็ได้ตกลงว่าขายซื้อดอกแต่ว่ายังบ่ทันได้เงินจะก,กิบอย่างเลยทางเฮากับพญมอยู่ยเราก็พญายามหา,ยา,ยา,มาทางผุตัก็ได้ เมื่อนี้ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ก็เลยตอนนี้ก็มีแสงแดดคืนมากแล้วตอนนี้นทางมันแห้งกันจกเล็กจักน้อยเนาะทางสบุนไกรไยังอยู่ทางเงืนท้องไสคือเก้จาจักสิว่าจังใดพี่น้องเลยทางสบุนไกรไทางท้องไสกับยู่ไปตามภาษาแล้วอ,อยู่ไปซ้มห่อนมือแล้วเมือ่อ อ,อยู่ไปกบะบกักเราอยู่ไปกะมันเท่าเป็นคนอื่นเลยนะทาเท้องใสก็ได้คือแล้วว่าเมนพ้่มเล่าหละอยู่ไปก็อยู่ไปซื้อ,อมาอยู่น้ำกันได้เพ่หล,หลายปีปฏิทดทไทยกับเมื่อเฮือนมันซ่านเท่าคือเก่าเห็ดอย่างมันกับบ่มีกับล่างใจสีเห็ดได้คนเท่าก็ได้นะอ,อ่ะไม่นี่กัยังอยู่นี่คือเก่าสมุนว่า สีามผตูอ้อยยุแต่โ่เห็นแล้วม,มือที่เหามานัดกันก็นกนเล่ามือนั่นเฮามาลมกันก็นเล่ามือนั้นวันที่สิบสี่ยะงไหมวันนี้กับวันที่สามสิบบอกมันนี้วันนี้วันที่สามสิบแล้วมาเน,นี่ยนัดกันนัดแล้วนี่สิบห้ามือวิ่งถ้าเบิ่งดเด้นเราสี่อ่าเราสี่อันตามนัดบบเราหนับมือได้ที่สมบูรณ์พ่อเรานี่มือมือซื่อนนะ่สะสมบูรณ์พ่อเราอยู่นอกแล้ววะหาก็ได้ซี่มือแล้ววะ ทอดเงินเราเราบอกสมุทรหาก็ได้มื่นหนึ่งแล้ววะมือนะพี่น้องเลยในสี่มือเราหาก็ได้มื่นหนึ่งแล้วจ็กเราหาที่ด้ครับตัผู้เราอาจสิไปหาเบงค์ายดินคายโดนแล้วแหละพี่น้องเลยมาใส่เนาะเวราเฮือนของเรามันกับเฮือนห้างแลวนะพี่น้องฝากับฟา,า,าตองตัวสักกระซีดิซอาฝาแป๊ะเนาะประมาณใน,นเลเฮือนเราเราไปอยากได้ไว้แล่นทางทองใสกน็นั่งมีคนแะ้วพี่น้องเลย เในี่ยใครเนี่ยตอนนี้เปินมีคนล้มลมพ่อบอกเงาแหละพี่น้องมันกระบ,บนนี่นอนหลกลมกันนี่ก็ได้เนาะลมกระบเมนว่าสีเอาโลดเรื่อง,องคู่เรื่องคล้องของเล่านี่กะนี่แล้วกะคนเฮาเผื่อสีทําใจได้กะบบเมนสีเรื่องง่ายๆได้พี่น้องเลยคนเฮาเนาะจากสิไดอันใดแทกสิไดอันาสิไดเฮียนสิไดซ่านกระปานนั่นแล้วเราก็ได้าเข็ดอย่างไรบุญโตบุษซัมนี่เด้ เอาทองใสเอ้ยเอาพี่นี่นางยี่ปุ่เห็นนะนางอัดคลิปแล้วก็บโบมาส่วนไหมเรานั่งยังคือเก่าพี่น้องอย่างโอเคยังคือเก่าคือเดิมทองใสนะบ้ำเปลี่ยนเพลง่ยนอย่างเลยคือเก่าของเราที่มานั่งท่านพี่นังโต สบายดีนางลงโอ้เฮ้ยมาอิ่นี่รู้บ้างให้ซอยข้อหายวันนี้จำเป็นาวแล้วบ่ขาดอ้าวมันสช้ทั้งในขาเลยเขาเริ่มบินทุ่งเลยนะโอ้แบบว่ามันมันเป็นนั่นมันเป็นมัน,นมีนเนื้อหน่อยอยู่ทั้งในอีกบ โอ้ม oh, ันมันแบบทางในมันจะขาดเนอะมันขาดตัวนี้มันเป็นตัวเกี่ยวอนะมันโอ้ตัวนึงนะเกี้ยวแล้วมันเป็นหนวดออกมาแล้วมันบาดข้อมันเฮ้ยแล้วะอุตส่าห์ว่พี่เก็บเมียนแล้วอ่ะมันมันเนี่ยแต่ถ้าถทงทูไปมาเนีเออไายทงใส่ทุงหะไปหะมาเบื่อฮ้ยเลยขาดจำเนาะกับมันกัขาดแล้วมันดึงออกมามันดึงมันเป็นลวดไปว่ามันมันมันคล้ายๆสปริงเกี้ยวลวดนี่นะเมนบอก กเรีกว่าเก็บเงินทุเก็บเงนทุียันบายคอนนอยันบาดคอมนี่สิฝนที่ตกอีกเพราะมาเลงตัวไอ้ท้องใสอันใสปุยแล้วฝนมาตกเนาท้องใสเนาะมสอดลมก่อนพีนะลมสอดนทางใน่ะลมแห้งกินเดมสิเร่น้อยกะ บูอู่ร่มดีขน,น <Huh? S 2> าดฮะว่าด้วยการเดินอย่างไรม่ห่อนะร่มอย่างนี้ไปแต<ด>่นอนเวนนะไ <c oughs> ปแต่นอนเวนแต่ว่าบูเย็นดีคน,นทุกคนที่ชอบคนนี้โอ,อ้โหเช้าดอกล่ะเออหาเดือนเก้าออกมานี่ยจะได้กระหอเข้าประดับดินนี่บ่ยว้าเช้าลิ้นน้เบิกมานี่จะคำมานี่ฮะหอเข่าประดับดินแน่พี่น้องไอเดือนเก้าดับเนาะเคยบ่ลงเสบาด ขาแม่หน่เคยลงอยู่บ่แต่ยขาไงก็ไปลงโอ้ขามาจูพี่บ่เคยลงแต่อยู่บ้านลงเลยลงตลอดบ้านโอ้ลงตลอดบ้านลงลงอยู่บ้านบางทีกะยามว่ามาใส่กุนไห้จู่ที่ไปลงไงมาสบายยังว่าอุ้ยชุดกุนบ้านดูว่ะบ้านดูนั่นที่กะออกไปใส่เบ็ดกบ แต่เียนมาภาษากะบวลดงทีกะโอ้แต่ว่าทำซ้ำแก่รงอืมอืมอลงเวลาวันศิลวันพระเนาะโดยอืมฮึงเที่ฮ่งหมดเลยคนเต็มวัดลวยหรืองอืมบ้านดูนลยบ้านบ้านเจ้าอยู่น่ะมันมีจักหลังคาบ้านทางทานนี่เตี้ยนี่แต่เขาขามาเขาบอกตอนนั้นก็เนาะว่ากาซิปวันี้กาแต่ออกงานเนี่ยใช้หลังคาจะกินก็เอาซิป แม,ม่ค่พะพญายิ่ออกมาเนาะบ้านเราเนี่ยอยู่ลึกลับพวดเี่น,นยังไงเข้าไปนี่จนท้องไชยจนลงทงั้งเลยเขยาไปทั้งนี้ <c oughs> แต่ว่าบ้านเพื่อนนี่มันมีอันขัวจมแต่ว่าผ่านขัวจมนี่ชี้เชียเงินสามสิบพันเนาะสามสิบพันเนี่ยไปมือนะสาสพันเสามสิบพันผิดหรอกไปก็สามสิบมากมก็สามสิบหกสิบเพราะมือหนึ่งห,หกสิบเถี่ยวละสามสิบตานาอะไร น้ำแร่นั่นเช่าโอ้ที่เพิ่นเอานี่คืออยังครัวตัวนั่นนะเพิ่นเก็บเงินประมูลกันสิบอ่อเมนบ่ก็เด็ดเองแบราแบบเงินเด็ดเองเขาสั่งเอง,งแบบบ้านของเพิ่อนนะพากันเก็บเงินกันในสร้างเองบบบน,นี้หารายได้เขาในหมู่บ้านแบบสิบ่คนเดียวเขาโอ้คนเดียวบ่สร้างอันนั้นนะแต่ว่าสั่งคนเดียวจ้ะ<อ>สั่งคนเดียวเสีย,ยอะารน่ะพวกนี้ เ,เป็นเรา้องแรมเซียนได้ครวโจมแต่เพิ่นคนที่เพิ่นเก็บนะเพิ่นออกเงินเพิ่นเฮ็ดครัวจมคนเดียวโอ้วันนี้อะไรเพิ่นเลยเก็บเอาวะนี่โอ้เข้าใจแล้วพี่น้องไอ้บอมแมนว่าเพิ่นพ้อเพียงกันเฮ็ดคือคือคือสมุนนี่เอาเงินสมุนออกเฮ็ดนี่แต่เก็บเงินแบบนี้ผู้ใด,ดแล่นมากก็สีได้เมื่อายเงินเติบอยู่เพราะว่าไปกันสามสิบ รถใหญ่นี่มากับสามสิบก็บหกสิบเมื่อน,นั้นสมุนไปชงท่องใจนะเสียหกสิบเมือนะ้เนาะก็ตงเขาเลยว่าีเขาก็เสียอะไรยังไงก็เสียจ้างบ้าบนนี้ยคนะันรถไทยเนี่เท่าไรคันรถไทยรถไทยคันเท่าไรรถไทยสิพันบอกใช่กับสิพันธ์ใส่กรถจ้างนี่หาพันเลยว่าตกอยู่สิพันะะพนะรถไทยก็ 5, ยบกอนนะกบอกคันละสิพันค่ะขยันคนเราเทาาคนเรากะยุย่ิอา คือไปคือไปนะเหตุของเพิ่นกับเพื่อนเก็บเงินเก็บข้ากับเรื่องของเพิ่น<ด>เลยอา่าเป็นยังดอกกระทำบึงซิดอกช่วงนี้บ้านท้องไยนี้ไปยากขนาดเลยเลยงี้เ<ด>พราะว่าบ้านท้องไยนี้ข้บจากหัวจมไปฮอดกับว่าไก่หนึ่งเนาะเล<ด>ยเป็นทางบัดทางเป็นตาแย่ไรทางแบบสูงคือแบบเป็นตะเมินเมินชลุปลงหันแล้วแล้วจะใครได้สิมาหามรถขึ้นให้ ยอมเลยไปชุดนั่นฝนบริตกยังเกือบว่รอดยากกระทั่งชุดยนักเลยพี่น้องคันคือเมื่อทรงท้องใส่นี่ก็แม่นว่าเจาะอยู่พี่แล้วเป็นบอท้องเออผ่านนี่เจาะอยู่ฝั่งนี่มันเป็นทางยางอยู่เราฝั่งนี่นะบ่อเขาไปจแล้องน้อย้องน้อยไอ้ทางมันเป็นแบบไหมันเข่าได้อยู่บ่ตอนี้ฮะดูก็ยังไงเรียนใจได้หลือว่าขันก้าเข่าบ่ได้แล้วมันจอดอยู่ทางยางถ้าหน่อยถ้าทางคงหน้อยเนี่ยมันก็สิ สี่ใหญ่สี่บนมุงกลางสี่ใหญาบนมุงกลางเนาะคุ้งน้อยมีอยู่คุ้งน้อยมีไก่คงนี้เดียวเฮ้ยว้าวแจ้งแจ้งกลางๆลยังคุ้งน้อยคุ้งน้อยเจี๊ยไก่คุ้งไงวะเมืองคุ้งน้อยเลยโอ้เยว้าวเมืองคุ้งน้อยไม่ใช่ไก่ไก่คุ้งไะแต่ว่าสี่ใหญ่จะเท่าบนมุงกลางวะความหมายของท้องสายนต่เมืองคุ้งน้อยเวลนี้บ่ได้วยเข้าไปทางเมืองคุ้งน้อยไก่เมืองคงไงชื่อบอจะบอกข้อมายนะ บ่กกมึงคงคงใหญ่หรอคงน้อยบ่ฮอดคงใหญ่แหละคงน้อยบ่หนี้้อยมุ่งกลางหน่ะนักคงกลางเมืองคงกลางมึงมึงกลางบ้านบึงกลางด้วยโอ้ยเหมยน้ำคนเฮียนเบ่หนี้เด้พี่น้องหน่อยมึงกลางเลยกันเสดมันยาวมันและมุ่งกลางเลยกันฮอดเสดเลยเลยบ่หนี้มุ่งฮอดเมืองคงใหญ่แหละไปฮอดเมืองคงน้อยแหละไปบ้านบึงกลางแบบนี้แมนบ่ฮอดบึงกลางนี่จากเมืองคงน้อยไปบึงกลางมันเป็นทางแดงบ่ ทางแดงมาเลยทางแดงแลจากจากทางยางเข้าไปบอนจุดที่ว่าเจ้าสีลงรถนี่มันประมาณเท่าวไหนช้ำบอลนี่ออกทางยางนี่หรือว่าไก่กลัวกาสิไก่ว่านึ่งไก่กลัวเลยมันเป็นตาเข่าได้อยู่บอลก้าเข่าบ่ได้แต่ชีจอดอยู่ทางยางในให้พี่น้องมาล้านเอาอยู่หันทางนี้ก็ยังรวยคอยนี่บ่เอาเขา่ยานทางนี้ลูกยังบวกรสันด์อยู่อย่างนี้เขาลูกเจ้า เจ้าต้องถามทั้งอ้ายเจ้าว่าเป็นจังไดถนนทนทางเป็นตาเมื่อสะดวกสบายบ่บ่เม่นว่าชิห้คอยไปเมื่อโอ้ยคอยกัดญาติกันแน่กันแต่ว่าแต่ว่าเธอคงหน่อยนี้ถ้างคงหน่อยก็ก็มการแต่เรางด้หูเราเคยไปเนาะไปทางที่ทางชิวอะไร ฮะพี่น้องเอ้ยทีแน่ๆก็ได้เมื่ออยู่ดอกทองสายแต่ยังบ่ฮู้มือฮู้ยามถ้าว่าเฮาฮู้แล้วก็สิแจ้งให้ทาง FC ได้ฮู้นําว่าเมื่อมือใดมือใดเนาะอาพอยกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเนาะคั่นว่าสิได้เมื่ออีก็สิแจ้งให้ทาง FC ฮู้อยู่ตอนนี้ยังบอกบ่ได้ว่ามือใดมันยังบ่แน่นอนตอนนี้ทองสายก็ยังอยากอยู่อยู่อยากอยู่แน่อยากเมื่อแน่แบบนี้บ่ ระวังจากอยู่ก็อยากเมื่อยตัวได้แหงจ้าเมื่อยนั่นอีกสุดจากเมื่อยนัโอ้เดี๋ยวไปกมกันตัวไดกัถ้าบเมื่อยกว่าอาทงานแแลอืความอยากเมื่อยนี่อยากเมื่อยแงก็อยู่อยู่บดนี้เพิ่นยังบอกอยู่ให้ฮักตัวเองให้หลายๆอืเพื่อถ้า แต่เมื่อกะไม่ต้องทำงานแล้วอย่างเดินเตนเรียนแล้บอให้เจ้าเมื่อเฮือนเมื่อซานสากอนกอนสิไปหาเห็ดียกเห็ดงานจังใดกับคนเฮ้าได้ปะกับลูกกับเมียแหละคันเฮาสิไปลำไปเลยแล้ะมันโบโจกบบงามให้เมื่อเฮาเพื่อนหอดซานเมื่อบ่อาน้ำเมยังเข้าเอาเครื่องเอาของเข้าเมื่อใบกอนคันเรื่องเียกเรื่องงานเฮาจังคอยหาน้ำหลังคันเฮาอยากคันเฮาอยากเห็ดอยู่ไทยเขาก็จังหาวิธี พะว่าคนเฮาบนเนนอนได้อยู่บ้านเฮากับมีงานเฮ็ดอยู่เ,เงินเดือนมันกะสี่สมกับบ้านเฮาแหละคืออยู่ไทยแบบเงินเดือนอีกแบบหนึง่งมันแตกต่างกันคันเฮาอยากเฮ็ดเรียกเฮ็ดงานเฮากับเมื่อเฮือนเมื่องซานจสีก่อนเมือ<ๆ>มคุยกับพอกับเมหรือว่ากับอ้กับน้องเฮาก่อนอ,อ,อันนี้ว่าโอปะกันแล้วคือบ่เห็นหน้าท้องไสมาว่าไปทางใดเด้อแม่ก็ค่อยแล้วเนาะ บที่ไฟได้ผู้เป็นเมย์คานิ่งน้ำลูกน้ำเต้าได้ืาอกรจังใดกันแล้วฮะจังเริ่มต้นไหมแบบนี้ยังบวชยังบหลาดอกแก้วยังน้อยอายุยังพอหสาสิบยังยังสบายอยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เมียนะหาเมื่อใรก็ได้แต่เมียดีแต่มันหายากบวญยากดอกเรื่องหาลูกหาเมียมันหักหาคนเถอมันมันเป็นแต่เอาโบตอนนั้นแหละ ส่วนลายชูมือเนี่เด็กน้อยชูมือนี่แห้งโบเป็นตาช่ไหมแต่ยืดูเดี๋ยโอ้โหแล้วยืนดูเกิดขึ้นก่อนาะฮึวาสนาแล้วนกันขึ้นอยู่ยยยกับบุญวัดศาสนาเออยันเป็น้ขี่ตาตัวเองสิจากแล้วว่าบ่ได้แล้วว่าประสบการณ์ตัวนี้ไปกับพ่อผู้ดีกับมี่คนเฮามันกับบ,เบอเนยบ่นอน หาก็เบิงไปกอนไปโมเมนสีครบล้วเอาโลดครบล้วเอาโลดแล้วผ้าแล้วมันจุกได้ต้องเบิงให้มันดนเติมแน่คนเฮา <c oughs> <c oughs> เฮ้ยทองใสเ้ยนอยากเมื่อบ้านแห้งแลาา้วแบดนีอ้อยู่ อยู่ใส่กับประมวนคืออยู่บ้านเฮาได้เนาะทงใส่เนาะอยู่กับใคเป็นผู้อื่นสิดีก็บพรได้ชำเม่เฮาได้เม่เฮานี่โอ้ยเพิ่นหักเฮาคือยังนี่งานยาหากินอย่างเท่บ้านดีกว่าวมั้งดูว่าอย่างกินแต่เนี่ยอยังโม่เด็กก็กยองมากอะกินอยัางเนี่ยเนาะจะหาเท่าบ้านจะกินเนี่ยเม่เฮากินยังไงทั้งลูกทั้งร้านนั่นี่ย เจ้าเมื่อบันนี้ก็เป็นสี่คนเนาะอยู่กันแมนบอกมีไอ้ยเจ้ากับลหาลานน้อยแ<ล>มนบอก,<ล>มกบเม่เจ้าเ<ล>นาะเป็นสี่คนเพราะว่าเม่ท้องใส่ยนะ่เรียงหลานคนนึงมนเม่ทอ้องใส่นะเมื่ออยู่บ้านจะคิดอะไร้จากมือแล้วได้ยังใดก็จังว่า<ล>พิ่ตหางานหาการ<ล>เจ้าหมักเฮ็ดงานแบบใดสมมติเฮ็ดลองถามเบื่องว่าใจเจ้าหมักแบบสูนี่นะงานนี่ทำงนา,านวะแมน แต่ว่างานที่แบบอาชีพถนัดแบบมักนี่นะมากกว่าก็แก้ได้มากงานแบิาน่นน้ำหานเชงคายหรืปอกก็ของาัานี่นะอาชีพนะเคยคายมาก็อุปกรณ์ก็สั่งแบบมีบ่มีแบบมีเสียมบอยังนะแบบมีมักเสื้อมักอย่างน้อเคยเสื่อมยู่บล่ะ ก็ทำกอศางึ้นเชื่อมโย่แต่ว่าจูบ่งามคือเมึงโอ้แต่ว่าหักผู้จักจับผู้จักจูดโย่เลยเริ่มเริ่มไปเฮ็ดอันเชื่อมนี่ได้โดนปนไดตอนเจ้าไปเฮียนเชื่อมนี่ไปได้ไปถ้าอิดได้ไหมไปกศางน่อยแต่อิดนะเออได้โดนปนไดเจ้าอยู่นะโดนแต่อันปีปีหนึ่งนะโอ้ปีเพิ่มปนี่เฮ็ดน้ำกระตะแกเนี่ยปางนี้ปนกั เดือนเดือนนี่มันเราออกหึงพอเดือนนี่พื้นี่มันจะออกอยู่บ้านสี่ห้ามือพูเดี๋ยวห้ามือมีแต่เบิก์เบอรเบอรเนาะเขาก็เบิก์ก็ไปเรื่อยไปก็ไปต่างคนต่างมือไปจะมาเปิดงานเป็นพวกเชื่อมพวกยางเว้ยนี่เลยอันนี้ไปปลึกกับว่ปทำงานอะไรคล้ายๆอะไรก็อสร้างมันอยู่างเงี้ยู่บ้านเฮาก็จะจ่ากได้งานลักแบบนี่นะเพราะว่าบ้านเฮามันงานบ่หลายงานก่อสร้างนี่เจ้าต้องไปอาสมัครแบบน้ำพวกเวียด พวกเวียดเนี่ยพวกเวียดหรือว่าพวกคนลาวเขาที่มามับเมาการก็สะนะมันซิมีแล้วนี่ข้าวเฮ็ดไปเป็นรังไปสิเนี่ะบลายดอกเรืองานนอกจากเจ้าสิเขาตามบริษัทเขาไปทีบริษัเขาสิเร้วที่เลือดไม่เลือแนะอะไรกันฮะกัยืมเขาน้องก็ซ้อนมืนเดียวมันก็เป็นแล้วนี่ถ้าไปไปเทียเชียกันฮะหมูเป็นแนวเราเป็นแล้วเฮ็ดเื่อนเป็นรังเป็นอย่างบบคือข้าเขาครับอัน ส่วนหลายเนาะอ,อันเขาพวกครับเมางานก่อสร้างเนาะหนักแน้นนั่นมาสัส่นซะแต่มันกะหายานกาได้ท่องใสเลยเยเออเเปเี่ยนเป็นหน่าเป็นสีติโต้อือเป็นยังไงสี่ติตโตโอแปลงรถได้เป็นดิป่ะเพราะได้อ่ปะสอบรถสอมล่างนี่หรือว,ว่า,ดวาได้จะมั่งบบจัก <laughs> <น S 1> เล่น้สร้างมัม่งได้บ่ะเป็นแต่สร้างมั่งแล้ววะ เฮ็ดสร้างสองเป็นอ้าวเขาได้จะได้นอนสร้างมากมากออกเบื้องแรกเอาเข่ามาเป็นเฮ็ดเล้วก็ถือตัวถือแล้วรู้กันนั่งนอนลงอ้อพอได้แล้วเนี่ยนะเฮ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือมาลงบ่อยๆแต่มาเนี่มีงานอะไรเฮ็ดยวกับได้บดนั่นเหมือนกันขนมีอะไรงานยังคิดได้บดเนาะแบบว่าทีแล้วเาคือละมักแบบนั้นอะนะ ยากอยู่ใจงานบ้านเฮากับมันหายากก็ขคันโตหาได้ง่ายบบดเงินเดือนแบบทึกทึกุ่น้องอะไรต่างตืางแบบบวกุมกินซะตือเจ้าบ้าเฮดเงินเดือนน้ำร้าน้ำซองซื้อกินเองบวกุมเน่นอกจากว่าเพิ่นไห้ซองล้านแหละกินอยู่น้ำเพิ่นเนาะไปสีเรือยยุ่งเงินนะคันว่าเงินเดือนน้ำร้านนี่บ้านเศราเขาซื้อนี่หายากแล้วเรื่องลำดานบ้านเศ้าเขาซื้อองเนี่ย มันนั่นอะไรกันเนาะนั่นแหละตัวงานมันหายากยังบอกอยู่สมมตินี่ค่ะบู่ว่าอยู่ทั้ง day คือไปทํางานอยู่เมืองไทยก็ต้องใส่บัตรใส่เบอร์คืออยู่บ้านเฮาได้งานแต่เงินเดือนมันน้อยก็มันก็เหอหนาไปดูให้แบบกําลุดนี่วินหัวกันเลยวินหัวดูมาเดือดเพื่อนนี่มาดูบาอุ๊งอุ๊ดใกล้กันโหลดเหนื่อยเนื่อยดิเหนื่อยดิมันใกล้สับมันเน uh ี่ยขึ Nay, s s ้นหนึ่งบนบนเ่ย เดี๋ยวต้นอะไรก็เคย้กันติเขาวตะกี้ตะกี้เขาเป็นมือนุ่นหัวหลุดยันหาเนี้ยอาก็คือเด็กอายจะคล้องกันไิดหน่อยมาโอมาลมก็ต้องใสพี่น้องเอ้มาเนี่ก็ได้มีแต่ฟังไปเรื่อยๆคขนว่ามันได้ออกมากก็จิมาบอกดอกหนังสือรถก็ได้เนาะ,ะทางประตูคำแล้วก็จะเป็นจังได้พี่น,อน้องเอ้เม็ดออนซอน เห็นว่าเมื่อนั้นหาก็ได้เมื่อนหนึ่งว่าเพื่อสิพ่อส่องเซนไปต้องใส่เอ้ยเนาะแล้วจ<ม>ิไปหาขายดินแล้วทั้งใดได้ดินแล้วลายอยู่พี่น<ม>้องนียแต่ว่าปัจจิกลายนี่มัดบาดบ่ได้ไหวคือเขาใจเขาคิด <ผม S 1> ได้เนาะมันก็คือขายกบขายปลาได้เนาะแต่เมืมมอม่อนี่ก็ลู้กันสิหมด้เมื่อวันนี้ปุ๊บเนี่ยจิห่างใหม่เมื่อแล้วมันขัดแ่้วเมื่อเมื่อหาดลงมาอีาากเมื่อฝากแมย์บอก เออย่านางนําเดลยนางเบอรยแล้วนางมาเบอรทางพุ่นน่ะมีบอกไลยเลยมือหน้าได้เจ้าหานะไม้ข่อยเมื่อสิแกงหาย็นนางบ่มีโอ้ยทองใสบ่ฮู้เย็นนางนำมาเดี๋ยวก็เล่นนะฟังเบิ่งคั่นว่าได้แล้วก็สิบอกดอกว่ามือเมื่อเมื่อยังนนั่แหละเไรเจ้าเตรียมหาของฝากของต้อนเจ้าทางบ้านไมีก็ะช้าตุ้ยสวรรค์เนี่ยไดแนว่ไดบ่มีทางบ้านหน้าไม้นะไหนเลยอยู่บ้านบ่มีบ่บ่มีวี่นี ยังไได้โอ้โถอใส่เดียวไปใส่กับพูหน้าผู้ตู้แล้วเมนเิ่ได้พีน้องทางหลังอันนี้ได้บอกเอาเมื่อน้ำบ่เขาเขาควายนี่เอาบ่อตัวใดของเจ้าแหละเอารถนี่เจ้าเตงใช่เองเจ้าเนาะเมนยังอันนี้เบืงแรกพี่เนาะเมนยังอันนี้นะฮะอันนี้ เราคิดมันหักเลยทีเสีนเราถีบเราเช่นเรเรื่องสุกนี้มันหักออกจากกันเลยหน้าที่เรหักแล้วมันก็ถีบไปเลยแล้วของถีเราหมักแบบนี้แล้วเราขีดตกเต่งแร้วพราเหตุเปิดมันในแห้งได้จะสองมือสุกในแห้งดีวะเขาก็ว่าเออทุกคิดคิดอะไรไม่ออสบายมื่อตึ๊บคิด้องใช้เขาสิพี่น้องไอ้จักเป็นยังว่าไม่ด้วย่าะตั้งบาลเขาว่าเออไม่คิดยังไงมาว่าเคยคิดจะยังได้เขาน่ะ เขาจะคิดได้จังไดเจา้าขอรถเขา,ก,า,า,าก็ทราบว่าจะเป็นคิดได้ยังไงดีสิว่ออา,อ,าอ๋อาก่เห็นมว่าหนูจำคือเนาะจำคือร่างพสุกลงเดียบลงนทางการแด้แห้งวันนี้มาคมโรคซ้อมือด้อืมบรรยากาศลมเย็นน,น,น่อยนะลมเป็นตะนอนเว็แนแท้อันนี้ก็เพราะพื้นทีเศร้านา่นี่งบ้าก็เศร้ามันก็เศร้ามันห่วยไปแล้วมันก็แดดแดดตกแดดแตะกตกมันก็สิเป็นตรงนี้ อ,อ,นะอ่าพี่น้องเอ้ยมานี่กะเวะมาคือเก่าคือเดิมอะไรเนาะอ่าพ่อประตูเราซ้อมคันพ่อกะสีถามเราอยู่มาเ ana, iana, าป็นยังไดให้ลราคอยเฮ็ดคอยหาพิจารณาหาเอาพี่น้องเลยเอาก็ให้โอกาสเพื่ออยู่เนาะอ่าจังใดเสียดายเนาะท่านใส่เนาะอืออือเอาเจ้าไปเบิ่งแล้วก็เสียเสียดายเนาะท่านใส่ มันเป็นยังดีได้นอนสักเดือนบ่ได้นอนนี่นอนเดือนเดก็เข้าเดือน4บ่เข้าเดือน4นะได้นอนหลายเดือนเติบอยู่อืดอนเ้ะกได้นแว่าปรารถนาแบบนี้นาบักงติเอออ้าบ่ต้องคิดอย่างไรพี่น้องเอ้ย อย่างรกาพ่อกันในคลิปหน้าคลิปนี้กับสิขอโ,โตมล่าพระจากไปก้อนพี่น้องเนาะพ่อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วเด้อสบายดี